อง
สวัสดีค่ะ บุ๊งนะคะ แล้วก็นี่คุณเอค่ะ เพื่อนบุ๊งตอนนี้สองคนกำลังเปิดร้านกาแฟอยู่ในซอยสามเสนซอย9นะคะ ในซอยวัดราชาอยู่ข้างๆโรงเรียนเซนต์คาเบรียลค่ะ ถ้าเพื่อนๆบล็อกคนไหนสนใจ หรือเพื่อนๆคนไหนสนใจแวะมาเยี่ยมมาชิมมาคุยกันเฉยๆก็ได้ค่ะ
แล้วก็อยากให้บุ๊งพูดว่า signature หรือว่าวัตถุประสงค์ของ ถ้าเรามากินร้านเนี้ยเนี่ยร้านชื่อร้านอะไรนะ แล้วก็ไม่ควรพลาดอาหารอะไรที่แบบในจริง ๆ แล้วเขาเรียกว่าบุ๊งเป็นสายอาหารของทางบล็อกแก๊งอะเราอยากจะใช้ว่านำเสนอตรงเนี้ย
ค่ะ อ๋อโอเค ก็ในนี้ก็ถ้า signature คงจะเป็นขนมมีข้างหลังตู้ขนมเนี่ยอันนี้คือขนมนี้บุ๊งทำเองหมดทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเค้กมาการองแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีขนมอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นคุกกี้อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็วัตถุประสงค์ก็คือจริงๆเนี่ยร้านกาแฟนี้เนี่ยบุ๊ง อยากจะให้เป็นกับที่ที่แบบว่าผู้ปกครองหรือเพื่อนๆมานั่งจิบกาแฟคุยกันพักผ่อนชิลๆกินขนมอร่อยๆแล้วก็กาแฟเนี่ยบุ๊งกับคุณเอก็ไปคัดกันมาอย่างดีคือไปชิมกันมาเยอะมากเลยค่ะแล้วคิดว่าอันเนี้ย ถูกใจน่าจะถูกปากทุกๆคนถ้าใครมาก็คือมาชิมแล้วติชมได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วคล้ายๆจะแบบอยากจะบอกว่าเป็นความใฝ่ฝันของบุ๊งว่ากี่ปีหรือกี่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากจะมีร้านเป็นส่วนตัวส่วนตัวน่ารักน่ารักแบบเนี้ย
น่าจะบอกว่าตั้งแต่เริ่มหัดทำขนมพอหัดทำขนมพอเริ่มทำเป็นแล้วก็อยากจะมีร้านแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่สะดวกที่จะทำร้านตอนนี้พอลูกเริ่มโตก็เลยแบบถ้าเรามีโอกาสเราก็ทำแล้วตรงนี้เนี่ยออโต้ก็ยังเรียนอยู่แล้วในอนาคตโอเว่นก็จะมาเรียนด้วย ก็เลยอ่ะเหมาะเลยค่ะทำขนมไปแล้วก็มาทำร้านกาแฟรอลูกเลิกเรียน
เรียกว่าร้านนี้เป็นร้านที่สื่อสารระหว่าง คนทำขนมหรือคนกินขนมหรือเป็นมิตรภาพดีๆที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือถ้าเกิดว่าแบบเพื่อนใครจะมาได้เลยนะคะคือมานั่งมาอะไรคือร้านเนี้ยก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่ว่าทำด้วยใจนี่ออกแบบดีไซน์เองหมดเลยค่ะ